เอาเบียร์ไหมจ๊ะ เอาเบียร์ไหมจ๊ะ เธอชื่อไรจ๊ะ เธอชื่อไรจ๊ะ บัญชีมานะ บัญชีมานะอเลกบัตรมาจ้าอเลกบัตรมาจ้า
เดี๋ยว ไม่อยากจะเสี่ยง ไม่อยากจะเสี่ยง ไม่อยากมีเอี่ยว ไม่อยากมีเอี่ยว ไม่อยากนอนเสียว ไม่อยากนอนเสียว น้องบ่าวต้องฟัง น้องบ่าวต้องฟัง
เฮ้ย อธิบายก่อนข่อยเต้น
โอเค ผมอยากอีเตือนนะ ว่าการให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับคนที่ไม่รู้จักเนี่ย มีความเสี่ยงจะถูกนำไปใช้เปิดบัญชีมาได้นะ
มาอะไรกับคุณปีมาไล่มาแกลบหรือว่ามานิ่นมั่งกอนะครับ <laughs>
นั่นแหละบัญชีม้าไรวะ ไม่เข้าใจ
ก็บัญชีม้าคือบัญชีเงินฝากธนาคารที่หมู่คนร้ายชอบเอาไว้รับ และโอนเงินผิดกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปหาหมู่มันได้
เฮ้พี่บ่าวน่ะเน่นหนองหลวงอย่าไปฟังมันเลยมาพี่กับผมนี่แต่ว่าผมเข้าข้อมูลที่ไหน
เดียว นี่ไง อุบายของหมู่มิจฉาชีพ ชอบจ้างให้คนอื่นไปเปิดบัญชี หรือว่ารับเสิร์ฟบัญชีของคนอื่นไปทั่ว พร้อมขอข้อมูลเพื่อให้มันได้ใช้พวก mobile banking และทำธุรกรรมออนไลน์ได้ทันที
อ้าวอ้าวมันคือลาวแล้วนี่
ไม่ไม่ไม่บ่าวบ่าว บ่าวฟังก่อนฟังก่อน
Shut up ไอ้โม่นี่ลูกไม้เพรียวพราวมาทางช่องทางออนไลน์และโซเชียลมีเดีย ให้ร่วมกิจกรรมหรือคลิกลิงก์แปลกๆ
โอ้แสดงว่าพวกหารายได้เสริมสมัครงาน แล้วก็พนันออนไลน์นี่โบมันเพ่เลย
นั่นแหละเห็นไหมคุณลืมโลทันหมู่มันแล้ว
ย่าลอกไม่ได้ปะนี่อย่ายั่วกู
ยึดเป็นส่วนรวมในความผิดเพราะคุณอาจได้รับโทษ
ป้องกันตัวเอง เก็บ หวงไว้ ไม่ยินยอมให้ใครใช้
ไม่อยากเป็นมา อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร อยากโลเพิ่มเติม โทรสอบถามแบงก์ชาติ หนึ่งสองหนึ่งสาม และหากตกเป็นเหยื่อโอนเงินในบัญชีมา รีบแจ้งสายด่วน
โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์
One Stop Service ที่จะจัดการให้เบ็ดเสร็จทั้งรับแจ้งความและอายัดบัญชี ทำตามนี้ปลอดภัยแน่นอน
ทำตามนี้ปลอดภัยแน่นอน